หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สรุปข่าวเด่น ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอำนาจเจริญ มอบทุนอุปการะเด็ก กองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอ โดยจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับจัดสรรทุนจำนวน สิบแปด ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อช่วยเหลือเด็กในครัวเรือนยากจนและด้อยโอกาส และเด็กในครัวเรือนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นายอำเภอทั้ง เจ็ด อำเภอ เป็นตัวแทนในการมอบทุนดังกล่าว การเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมย่อย ศูนย์แบ่งปันตำบลต้นแบบ โดยนางสาววริศราโสภาค พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อถอดบทเรียน สรุปผลการดำเนินงานโครงการ เพื่อจัดตั้งศูนย์แบ่งปันตำบลต้นแบบ และขยายผล เจ็ด อำเภอ ภายใต้คติพจน์ ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน ณ วัดศรีชมพู่ หมู่ที่สอง บ้านนาว่า ตำบลนาว่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ การประกวดกิจกรรม คัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ สารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตดีเด่น และติดตามและประเมินผลการคัดเลือกหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาด กรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมราชสีห์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนางทรงลักษณ์วรภัย ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาผล จังหวัดอำนาจเจริญ ได้คัดเลือกกิจกรรมเข้าร่วมการคัดเลือก สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น นำเสนอผลงานโดย สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง อำเภอปทุมราชวงศา และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา สอง กิจกรรมการคัดเลือกสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตดีเด่น ซึ่งได้คัดเลือก ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม เป็นตัวแทนของจังหวัดในการเข้ารับการคัดเลือก และ สาม การนำเสนอผลการดำเนินงาน กิจกรรมการติดตามและประเมินผลการคัดเลือกหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาด โดยพัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ นำทีมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมนำเสนอและให้ข้อมูล การดำเนินโครงการพัฒนาทักษะอาชีพแก่กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ดำเนินการ ณ โรงแรมฝ้ายขีดอำนาจ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในการบริหารกิจการของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้ประสบผลสำเร็จ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และมีเครือข่ายในการประกอบอาชีพ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่กู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพทั้ง เจ็ด อำเภอ รวมจำนวน หกสิบสาม คน การจัดพิธีมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก่ประธานกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน และมอบพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้กับพัฒนาการอำเภอทั้ง เจ็ด อำเภอ โดยนางสาววริศราโสภาค พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การดำเนินงาน มีนายสิริพันธ์ขุมด้วง ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม การจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเพื่อใช้เป็นเงินทุนตั้งต้น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านและชุมชน โดยมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้กับประธานกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน หมู่บ้านละ แปดพัน บาท การดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผล บ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลนายม อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีนางสาววริศราโสภาค พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิด การดำเนินงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อขยายผลขีดความสามารถผู้นำการเปลี่ยนแปลงจากบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพสังคมเข้มแข็งเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน นายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นายธนูสินชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพสังคมเข้มแข็ง เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน กิจกรรมอบรมสร้างการรับรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทักษะอาชีพ โดยนางสาววริศราโสภาค พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การดำเนินงาน โครงการดังกล่าว จัดขึ้นจำนวนสองรุ่น รุ่นละสองวัน รุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่สอง ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมชิสกลฟลาเวอร์แลนด์ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของครัวเรือนยากจน และครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และเพื่อให้ครัวเรือนยากจนหรือครัวเรือนที่มีรายได้น้อย สามารถพัฒนาได้ และได้รับการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถมีอาชีพเสริมและมีรายได้เพิ่มขึ้น กลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย ครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครัวเรือนที่ผ่านการรับรองจากเวทีประชาคมหมู่บ้าน และครัวเรือนยากจน ที พี แมป ในพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอ รวมจำนวน หนึ่งร้อย ครัวเรือน ในการจัดฝึกอบรม มีการให้ความรู้เรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงกิจกรรมสาธิตอาชีพ ซึ่งประกอบด้วย ห้า ฐานได้แก่ ถั่วงอกคอนโด ปลาส้ม เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว และไม้กวาดทางมะพร้าว โครงการส่งเสริมช่องทางการตลาด ผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาดของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รวมถึงเพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ โดยดำเนินการจำนวน สาม ครั้ง ครั้งละ สอง วัน ณ บริเวณ หอประชุมพญานาครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ สำหรับยอดจำหน่าย สอง ครั้งที่ผ่านมา มียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท พบกับการสรุปข่าวเด่นได้ในเดือนถัดไป สวัสดีค่ะ
จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช่คนอื่น ยืนหยัดหยัดยืน เพื่อเมืองไทยของเรา